สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องหมอปอง คลิปนี้เป็นการอ่านพลังงานเดือนกุมภาพันธ์ทั้งเดือนนะครับ ซึ่งจะเป็นการเปิดเผยสถานการณ์บางส่วนจากพลังงานในอดีตปัจจุบันอนาคต และพลังงานจากจักรวาลที่เกี่ยวข้องกับตัวคุณ ปรึกษาส่วนตัว แอดไลน์หมอปอง M O R P O N G เก้าเก้าเก้า นะครับ อ๋อ สำหรับใครที่ต้องการสอบถามสร้อย Amethyst นะฮะ เหลือไม่มากแล้วนะครับผมติดต่อเข้ามากันที่ ไลน์ ของหมอปอง M O R P O N G เก้าเก้าเก้า เช่นเดียวกันนะครับผม <coughs> เดี๋ยวเราไปดูกันครับว่าภาพรวมของเดือนกุมภาพันธ์เนี่ย อของพลังงานจักรวาลโดยรวมทั้งเดือนเป็นยังไง และพลังงานย่อยของแต่ละราศีเป็นยังไงนะครับผม โอเค ถ้าพร้อมแล้วนะฮะ ชาวราศีพิจิกนะครับ ชาวราศีพิจิกนะฮะ คุณได้ The High Priestess เดือนกุมภานี้เป็นเดือนที่สำหรับชาวราศีพิจิกเนี่ยจะเปิดรับ unlock potential นะ ปลดล็อกนะฮะ ปลดล็อกความขีดจำกัดความสามารถศักยภาพของตัวคุณ เอ่อ เดือนนี้ทั้งเดือนเนี่ย ถ้าจะให้แนะนำสำหรับชาวราศีพิจิก คุณควรเชื่อใน intuition ของคุณ เชื่อในอันที่หนึ่งความฝัน เชื่อในสิ่งที่ตัวคุณเองนึกคิด เชื่อ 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 เชื่อสิ่งที่ เป็นสัญชาตญาณของคุณ ความรู้สึกลึกๆของคุณ หมอคะ หนูไม่ค่อยมีนะ แปลกมาก เพราะว่าอะไร ปกติแล้วเนี่ย ชาวราศีพิจิกมักจะมีเซนส์ พิเศษอยู่นะครับ เพราะว่า Scorpio เนี่ย เข้าถึงถึงเรือนที่นะฮะ เรือนที่คนส่วนใหญ่เนี่ยมักจะไม่ค่อยเข้าถึง อย่างเช่นเรือนที่แปด เรือนที่สิบสอง เรือนที่สิบสอง เป็นเรือนของ Underworld เป็นเรือนเรือนของ จริงๆแล้วเรือนที่สิบสองเนี่ยเป็นเรือนเดียวใน สิบสอง เรือน ที่บ่งชี้พลังงานที่ไม่ได้เป็นพลังงานบนโลกนี้ หมายถึงเป็นพลังงาน outer world เป็นพลังงานของ universe เป็นพลังงานของจักรวาล เป็นพลังงานของมิติที่เกี่ยวข้องกับจักรวาล ที่คุณเองไม่ได้สัมผัส ใน เรือนอื่นๆ อย่างเรือนอื่นๆเนี่ยเรือนที่หนึ่งตัวคุณ เรือนที่สองการเงินของตัวคุณ เรือนที่สามเรือนเพื่อนอะไรเงี้ยจนไปถึงเรือนที่สิบการงาน เรือนที่สิบเอ็ดเพื่อน เรือนที่สิบสองเนี่ยเป็นเรือนที่คุณเองจะเชื่อมต่อเป็นเรือนของจินตนาการ เป็นเรือนของ มิติ อื่น dimension อื่นของสิ่งที่เป็นอยู่ที่คุณเองไม่สามารถ คุณเองไม่ได้สามารถสัมผัสได้ในในในเขาเรียกว่า physical realms physical realms ก็คือในในสิ่งของที่จับต้องได้ เพราะฉะนั้น ผมเชื่อว่าเดือนกุมภาทั้งเดือนเนี่ยสำหรับชาวราศีพิจิกเป็นเดือนที่ตัวคุณเองต้องเชื่อใน จิตวิญญาณในเชื่อในสัญชาตญาณเชื่อในกึ๋นของคุณ ถ้าคุณเองมีความรู้สึกลึกๆว่าคนนี้คนนี้โอเคคนนี้ใช่เขามีเกณฑ์ที่อาจจะเป็นคู่ของคุณมีเกณฑ์อาจจะเป็นเนื้อคู่ของคุณแต่ว่าถ้าเราจะให้รู้อย่างแน่ชัดเนี่ยเดี๋ยวอาจจะต้องเข้ามาวิเคราะห์ในเรื่องของ natal chart ว่าเขาเป็นยังไงเข้ากันได้กับตัวคุณไหมอะไรลักษณะนั้นนะฮะ ก็เข้ามาปรึกษาส่วนตัว แอดไลน์หมอปอง M O R P O N G นะแต่ผมรู้สึกว่าในสถานการณ์ของเดือนกุมภาพันธ์นี้ คุณเองจะได้ตัดสินใจและผมเชื่อว่าสัญชาตญาณของคุณจะแกร่งกล้าจะแรงกล้านะครับผมโอเคนะสำหรับชาวราศีพิจิกนะครับผม โอเค อ่ะเดี๋ยวเรามาดูเริ่มเลยนะครับภาพรวมของเดือนกุมภาพันธ์ซึ่ง เป็นเดือนของใครหลายๆคนที่เฝ้ารอเหมือนกันเพราะว่าเป็นเดือนที่อันที่หนึ่งเลยทุกคนน่าจะทราบ น่าจะทราบกันอยู่แล้วก็คือเป็นเดือนที่ มีเดือนเดือนที่มีวันวาเลนไทน์นะฮะแต่ปีนี้จะพิเศษกว่าปกตินิดนึงก็เพราะว่าเดือนนี้เนี่ยมี กี่วันครับ กุมภามีกี่วัน กุมภามียี่สิบเก้าวันนั่นเองนะฮะสำหรับใครที่เกิดกุมภาพันธ์นะครับวันที่ยี่สิบเก้านะฮะก็ <laughs> ยินดีด้วยนะครับผมในปีนี้คุณ มีวันเกิดแล้วนะฮะ <laughs> เพราะใครที่เกิดวันที่ยี่สิบเก้ากุมภาพันธ์นี้ต้องรอประมาณสี่ปีถึงจะได้ ถึงจะได้มีวันเกิดหนึ่งครั้งใช่ไหมฮะฉลองให้เต็มที่นะฮะให้สี่เท่าหรือมากกว่านั้นสำหรับคนที่เกิดในวันที่ยี่สิบเก้าเดือนกุมภาพันธ์นะฮะ นะแล้วก็อ่า <laughs> ก็สุขสันต์วันเกิดสำหรับชาวราศีกุมอื่นๆที่ที่เขาเรียกอะไรที่เกิดในวันที่ไม่ใช่วันที่ยี่สิบเก้าด้วยแล้วกันนะครับผมเดือนนี้เป็นเดือนของคุณนะฮะประเด็นแรกประเด็นที่สองสิ่งที่สำคัญของอ่า ปีนี้ในเดือนกุมภาก็คือพลังงานของดาวพลูโตเนี่ยกำลังเคลื่อนที่อย่างรุดหน้าอย่างเร่งด่วนนะครับผมเข้ามาในราศีกุมผมบอกว่าเอ๊ะหมอพูดหลายครั้งแล้วว่าพลูโตย้ายเข้าย้ายเข้าเนี่ยทำไมมันถึงตื่นเต้นมากคืออย่างนี้ครับ พลูโตเนี่ยมีอิทธิพลตลอดใน ยี่สิบ ปีนะแต่ว่าสิ่งที่น่าสนใจมันก็คือเวลาเราเจอสภาพที่มันมีการเปลี่ยนแปลงเนี่ยเราจะมักตื่นเต้น แล้วเราก็มักจะพอหนึ่งตื่นเต้นแล้วอันที่สองคือเราไม่รู้ว่าเราจะต้องทำอะไร เราไม่รู้ว่าเราจะเขาเรียกอะไรเก็บเกี่ยวผลประโยชน์จากสิ่งเหล่านั้นยังไง ซึ่งแน่นอนครับว่า ในช่วงแรกเนี่ยผมก็คงจะต้องเหมือนกับเขาเรียกว่าอะไรดี เหมือนกับคนขี่จักรยานอะ <coughs> คนที่ยังคนที่ขี่เป็นแล้วก็แล้วไปใช่ไหมแต่คนที่ยังขี่ไม่เป็นเนี่ยเราก็คงต้องคอยลุ้นประคับประคองให้เขาโอเค เริ่มที่จะขี่ไปได้ แล้วหลังจากนั้นเราค่อยปล่อยนะฮะหลังจากนั้นที่เขารู้แล้วว่าอ๋อโอเคเขาจะเพิ่ม speed ยังไงเขาจะหลบสิ่งกีดขวางยังไงอ่า ลักษณะนั้นก็เป็นลักษณะที่โอเคผมสามารถปล่อยไว้ได้ แต่ว่าช่วงประคับประคองช่วงเขาเรียกอะไรตั้งไข่ช่วงที่แบบกำลังต่อแตะต่อแตะอยู่ หรือกำลังแบบกำลังจะล้มแหล่ไม่ล้มแหล่เนี่ยหรือว่ายังต้องการความช่วยเหลืออยู่เนี่ยมักจะเป็นช่วงเริ่มต้นเท่านั้นนะครับผมมันเหมือนกับขี่จักรยาน มันเหมือนกับว่ายน้ำหรืออะไรก็แล้วแต่เพราะฉะนั้นช่วงนี้ผมจะพูดเยอะหน่อยแล้วหลังจากนั้นพอพลูโตเข้าไปสักพักหนึ่งไปสักสองเดือนสามเดือนหรืออะไรก็แล้วแต่ผมจะค่อยปล่อย แต่ว่าผมจะมาอัปเดต ตัว เกณฑ์หลักๆ เวลามีดาวอะไรที่ไปกระตุ้นให้พลูโตส่งผลในแง่ดีของคุณนะครับหรือว่าส่งผลในแง่ร้ายสำหรับตัวคุณเองนั่นเองนะฮะ แล้ว เพราะฉะนั้นใครที่รู้สึกว่าพลูโตยังมีอิทธิพลกับตัวคุณอยู่ โดยเฉพาะชาวราศีกุมใช่ไหมชาวราศีกุมชาวราศีอะไรบ้างชาวราศีกุมชาวราศีสิงห์นะครับผมมีผลแน่นอนนะฮะมีผลตัวคุณมีผลคู่ของคุณนะเพราะฉะนั้นถือว่าเป็นเขาเรียกอะไรดี major transform major มีหลักใหญ่นะชาวราศีสิงห์นี่ก็ใช่ชาวราศีกันย์นี่ก็ใช่นะครับผมอืมอ่ะโอเคคราวนี้เดี๋ยวเรามาดูพลังงานกันนะฮะว่าพลังงานในเดือนทั้งเดือนเนี่ย message หรือข้อความอะไรบ้างในภาพรวมความกว้างๆของเดือนกุมภาพันธ์ที่คุณควรจะสนใจนะครับมา พลังงานเดือนกุมภานะครับกุมภาพันธ์ปีสองพันยี่สิบสี่ โอ้โอเคสำหรับ พลังงานแรกข้อความแรกนะครับผมคุณได้ Knight of Swords คุณได้ Knight of Swords นะพลังงาน Knight of Swords บ่งชี้เรื่องของความคืบหน้าแบบไร้ขีดจำกัด ความคืบหน้าแบบไร้ขีดจำกัดของบางส่วนของพวกคุณอาจจะอยู่ในความคืบหน้าที่เกี่ยวข้องกับการตัดสินใจ ในเรื่องของความสัมพันธ์ในเรื่องของการงานนะฮะผมเน้นสองเรื่องนี้เป็นหลักหรือบางส่วนของพวกคุณที่ค่อนข้างที่จะ settle หรือค่อนข้างที่จะเขาเรียกอะไรมั่นคงแล้วมีการงานมั่นคงแล้วมีครอบครัวมั่นคงแล้วเนี่ยผมรู้สึกว่าสิ่งหนึ่งที่จะขึ้นมาอย่างเด่นชัดก็คือจะมีโอกาสอะไรสักอย่างหนึ่งเกิดขึ้นในช่วงของเดือนกุมภาพันธ์นะฮะ Knight of Swords เป็นสถานการณ์ที่ค่อนข้างท้าทายทีเดียวก็คือคุณเองเหมือนกับจะต้องเอ่อลดทอนบทบาทเดิมของตัวคุณเอง เหมือนกับคุณเองกำลังเข้าเฟสใหม่ของชีวิตคุณเองกำลังเข้าเฟสใหม่ของความสัมพันธ์คุณเองกำลังเข้าเฟสใหม่เรื่องของหน้าที่การงานนะฮะผมยกตัวอย่างแล้วกัน มันเหมือนกับช่วงที่ตัวคุณเองผมยกตัวอย่างตัวผมเองนะที่จบ เรียนจบ ใหม่ๆนะครับผมเรียนจบวิศวะใหม่ๆแล้ว กำลังยื่นใบสมัครงานกำลัง เหมือนกับตะเตรียมเรซูเม่หรือพยายามที่จะ สมัครงานนะฮะเริ่มทำมาได้สักสักระยะหนึ่งแล้วนะในอดีตผมรู้สึกว่าด้วยพลังงานนี้มันเหมือนกับมันเหมือนกับอะไรดีมันเหมือนกับมีสายยางที่ฉีดน้ำเนาะแล้วมีคนไปเหยียบสายยางอยู่ในช่วงก่อนหน้านี้ตัวคุณเองจะรู้สึกว่ามันเหมือนกับมันมันยังไม่ค่อยคล่องตัวมันยังแบบมีข้อติดขัดมีการติดขัดมีเหมือนกับ บางทีบางส่วนของพวกคุณอาจจะคิดว่าเอ๊ะฉันควรจะทำยังไงดี <coughs> ก็ไม่เคยทำงานมาก่อนนะเออตอนที่เรียนจบใหม่ๆก็ไม่เคยทำงานมาก่อนถึงแม้ว่าผมจะทำงานแบบเออเขาเรียกอะไรดีมีมีกิจการที่บ้านใช่ไหมก็ช่วยพ่อทำร้านคอมพิวเตอร์ใช่ไหมคราวนี้ มันก็ไม่เหมือนกับการที่เราไปสมัครงานคือเราทำกับพ่อเนี่ยเรามีธุรกิจที่บ้านเนี่ยมันก็ง่ายเราก็ไม่ได้แบบเราต้องไปเขียนเรซูเม่หรือว่าไป อะไรไป ขอร้องหรือว่าไปติดต่อ เอช อาร์ นะคือธุรกิจที่บ้านก็เป็นธุรกิจแบบเล็กๆไม่ได้มี ใหญ่โตไม่ได้เป็นอะไรเพราะฉะนั้นมันก็เหมือนกับทุกคนรู้อยู่แล้วว่าเราสามารถทำอะไรได้บ้างและเราก็รู้ด้วยว่าเรามีความสามารถอะไรเราก็เข้าไปทำได้เลยแล้วก็ไม่มีไม่มีแรงกดดันไม่มีการไม่มีไม่เหมือนกับไม่ต้องไปพิสูจน์ตัวเองว่าตัวเองเก่งหรือไม่เก่งในด้านไหนอะไรอย่างเงี้ยคือเราเรารู้เรื่องเราเราเข้าไปทำได้เลย แต่ในสถานการณ์นี้เนี่ยมันเหมือนกับก่อนหน้าที่คุณ ที่คุณเริ่มกำลังจะเริ่มหรือเริ่มอยู่แล้วแล้วเนี่ยในสภาพมันเหมือนติดขัดในช่วงต้นตอนนี้มันจะเหมือนกับมันมันจะคล่องตัวขึ้นนะครับนะการเงินจะคล่องตัวขึ้นการงานจะคล่องตัวขึ้นแล้วก็เรื่องของความสัมพันธ์ก็จะชัดเจนแล้วก็คล่องตัวขึ้นเหมือนกันนะฮะอืม โอเคอุ้ยเออได้พลังงานค่อนข้างดีเลยนะคุณได้ The World คุณได้ The World นะผมรู้สึกว่าในเดือนกุมภาพันธ์อีก message หนึ่งคุณได้ The World เป็นสถานการณ์ที่คุณเองจะประสบความสำเร็จอะไรสักอย่างหนึ่งที่ที่ถือว่าเป็นมีคนที่เข้ามานับหน้าถือตามีคนที่แบบเขาเรียกว่าอะไรดี ให้เครดิตคุณหรือว่าผมรู้สึกว่ามันเหมือนกับคุณเองเรียนจบอะไรสักอย่างหนึ่งคุณได้วุฒิบัตรอะไรสักอย่างหนึ่งคุณเองมีความสามารถอะไรสักอย่างหนึ่งแล้วมันเริ่มที่จะเป็นที่ประจักษ์ในคนในสิ่งแวดล้อมที่คุณอยู่หรือในในสถานการณ์ที่คุณเองกำลังทำอยู่ผมรู้สึกว่า The World เป็นลักษณะที่คุณเองประสบความสำเร็จจุดหนึ่งแต่ว่าณจุดจุดนี้มันสร้างคำถามหรือว่าสถานการณ์มันสร้างคำถามให้กับตัวคุณว่าแล้วเราจะทำยังไงต่อบางส่วนของพวกคุณเองอาจจะกลับมาเป็นถ้าเป็นในเรื่องของความสัมพันธ์นะมันก็จะเหมือนแบบ โอเคเหมือนกับเขายินยอมเขาตกลงปรงใจเขาโอเคแล้วแล้วคุณจะทำยังไงต่อในความสัมพันธ์นี้ เหมือนกับมีเรื่องของการพูดคุยอะไรสักอย่างหนึ่งแล้วแล้วมันจบแล้ว ตอนนี้ คำถาม ที่ลอยอยู่ในหัวคำถามที่อยู่ในสถานการณ์นี้ก็คือ what next what next ก็คือแล้วยังไงต่อแล้วเราจะเดินหน้าต่อยังไง how we going to move forward how we going to process this thing คือเป็นลักษณะที่ มันเหมือนกับ หลังจากที่ประสบความสำเร็จแล้วเนี่ยมันก็โอเคแต่ว่าหลังจากนั้นล่ะแล้วเราจะต้องทำอะไรต่อแล้วเราควรจะไปทำอะไรต่อดีสำหรับบางส่วนของพวกคุณในเรื่องของความสัมพันธ์นะผมรู้สึกว่าคุณเองมีเกณฑ์ที่จะเอ่อเขาเรียกอะไรมั่นหมาย มีเกณฑ์ที่จะทำความสัมพันธ์ที่คุณมีอยู่เดิมเนี่ยให้แข็งแกร่งขึ้นนะหรือบางส่วนของพวกคุณที่ได้พูดคุยได้จบสิ้นได้เลิกลาหย่าร้างเนี่ยผมรู้สึกว่าในเดือนกุมภาพันธ์นอกจากมีความเคลื่อนไหวหรือมีความคืบหน้าตรงนั้นแล้วเนี่ย มันเป็นลักษณะที่ตัวคุณเองอาจจะต้องคิดก่อนแล้วแล้วหลังจากนั้นแล้วแล้วหลังจากที่หย่าร้างเสร็จแล้วอย่างจะทำอะไรเสร็จแล้วแล้วคุณเองจะต้องทำอะไรต่อในลักษณะนั้นคุณเองจะต้องไปนั่งแบบ เขาเรียกอะไรดี plan นะไปนั่งคิดว่าแล้วแล้วหลังจากนี้จะต้องทำอะไรต่อนะครับผมอืม อ่ะคราวนี้ อีกพลังงานหนึ่งนะฮะในส่วนของเดือนกุมภาพันธ์คุณได้ Knight of Pentacles โอเค So far นะฮะ ในส่วนของเดือนกุมภาพันธ์ Knight of Pentacles เนี่ย จะมีลักษณะ จะมีลักษณะพลังงานอีกพลังงานหนึ่งที่คอยเขาเขาเหมือนลักษณะที่คอยเฝ้าดูผลลัพธ์ตรงนั้นอยู่ มันเหมือนกับในตอนนี้เนี่ยตัวคุณเองคิดว่าคุณจะทำอะไร แต่ว่าคุณเองอาจจะต้องเหมือนกับ ลองทำดู มันเป็นลักษณะที่ตัวคุณเองยังไม่มีประสบการณ์ในสิ่งนั้น มันเป็นลักษณะที่ตัวคุณเองบางส่วนแล้วผมรู้สึกว่าต้องหาความรู้เพิ่มเติม หรือว่าหาประสบการณ์เพิ่มเติม มันเหมือนกับตัวคุณเองเรียนจบนะ ยกตัวอย่างเมื่อกี้ต่อเนื่องจากเมื่อกี้ที่เรียนจบแล้ว แล้วกำลังไปสมัครงาน คราวนี้ ระหว่างที่เจอสถานการณ์เหล่านั้นเนี่ย ตัวคุณเองอาจจะต้องมาคิดว่า เออ คุณมองเห็นสถานการณ์นั้นในอีกหนึ่งปีข้างหน้าเป็นยังไง สามปีข้างหน้าเป็นยังไง ห้าปีข้างหน้าเป็นยังไง คุณเองเป็นลักษณะที่เหมือนกับ คุณเองไม่เคยทำมาก่อน มันก็เหมือนกับผมเพิ่งเรียนจบใช่ไหม แล้วผมกำลังจะไปสมัครงาน หรือผมกำลังสมัครงานอยู่ ผมต้องเขียนเรซูเม่ แล้วเราจะต้องเขียนอะไรล่ะ สิ่งที่เรา achieve หรือสิ่งที่เราเขาเรียกอะไรประสบความสำเร็จตรงนั้น อ๋อ โอเค ผมจบวิศวะอุตสาหการนะครับ ผม industrial engineer ผมมีความสามารถในการสร้างระบบโรงงานนะครับ ผมมีความรู้ในเรื่องของการจัด plan คนนะครับ working planner นะฮะ หรือว่า production planning นะ การจัดการการผลิตทั้งหลายนะครับผม วัตถุดิบจะเป็นยังไง ตรวจคุณภาพจะเป็นยังไง ระบบอะไรที่จะเข้ามาใช้ในการตรวจคุณภาพในลักษณะนั้นนะฮะ เราจะต้องใช้ เอส พี ซี ไหมนะครับผม Statistical Process Control ไหม เราต้องใช้ การ process improvement อะไรในเรื่องของในเรื่องของสิ่งเหล่านั้น คือเป็นลักษณะที่มันเหมือนกับมีอะไรหลากหลายที่คุณรู้ แต่ว่าในงานนั้นๆที่คุณเองกำลังจะเข้าไปทำอ่ะ มันใช้ความรู้บางอย่าง เช่นเดียวกันกับบางทียกตัวอย่าง <laughs> เรื่องของงานอาจจะ เพราะว่าผมเป็นเป็น engineer ใช่ไหมผมเป็นวิศวกรอาจจะอาจจะยกตัวอย่างถ้าถ้าถ้าผมยกตัวอย่างในเรื่องของความสัมพันธ์มันเป็นลักษณะที่คุณเองกำลังตัดสินใจกับคนคนนี้นะฮะสมมติว่ามีทางเลือกหลายคนคนเองตัดสินใจกับคนคนนี้ มันเป็นลักษณะความคิดที่ผมยกตัวอย่างแล้วกันนะว่าพ่อแม่เขาจะเป็นยังไงนะฮะญาติพี่น้องเขาจะเป็นยังไงตัวเขาเองจะเป็นยังไงเขาชอบอะไรเขาไม่ชอบอะไรในลักษณะนั้นคือเป็นลักษณะที่ลงในรายละเอียดแล้วว่าเออการเดินหน้าในเรื่องของความสัมพันธ์ จะต้องทำยังไงบ้างเราจะแยกกันอยู่ไหมหรือเราจะย้ายไปอยู่ในที่เดียวกันเราทำงานที่ไหนเขาทำงานที่ไหนเรามีปฏิสัมพันธ์อะไรลักษณะนั้นเมื่อไหร่เราจะเจอเขาเมื่อไหร่อะไรเงี้ยเราจะต้องทำอะไรบ้างเพื่อพัฒนาความสัมพันธ์ไปมันเป็นเรื่องที่แบบไม่ใช่แบบพอบอกว่าโอเคจบเรียบร้อยฟึบฟับฟึบฟับแล้วก็ไม่ได้เกิด เขาเรียกอะไรขั้นตอนในในเรื่องของการเดินหน้าของความสัมพันธ์มันไม่ใช่ครับมันเหมือนกับมันมีความรับผิดชอบมันมีหน้าที่ที่ที่รออยู่ในสถานการณ์นี้อีกเยอะเพราะฉะนั้นถือว่าเป็นเดือนอย่างที่ผมบอกไปแล้วไงและเนี่ยผมรู้สึกว่ามันก็สอดคล้องกับพลังงานของดาวพลูโตที่ผมบอกก็คือมันเป็น major transformation แล้วมันเป็นลักษณะที่ตัวคุณเองจะเปลี่ยนภาพเดิมของชีวิตของคุณที่คุณมีอยู่อย่างเช่นถ้าผมยกตัวอย่างเนี่ยตอนที่ผมเรียนเนี่ยผมอยู่บ้านใช่ไหมเออถึงแม้ว่าเพื่อนเพื่อนผมจะอยู่หอแต่ผมอยู่บ้านใช่ไหม ผมก็ขับรถไปเรียนใช่ไหมแต่ว่าพอผมทำงานแล้วเนี่ยตอนเนี้ยผมรู้สึกว่าไอ้บ้านกับที่ทำงานมันอยู่ห่างกันค่อนข้างเยอะตอนนี้ผมต้องหาที่อยู่ใหม่ละผมจะต้องอยังไงดีออกไปเช่าอพาร์ตเมนต์ไหมหรือว่าไปซื้อบ้านหรือว่าไปซื้อคอนโดเป็นลักษณะอะไรลักษณะที่คุณเองต้องเอาเรื่องราวเหล่านั้นมาคิดตัดสินใจดูว่าอะไรที่อะไรที่มันเหมาะสมหรืออะไรที่มันฟิตกับสิ่งที่ที่ตัวคุณเองกำลังจะทำนะในลักษณะนี้เนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยผมรู้สึกว่าเดือนกุมภาเป็นเดือนเป็นเดือนที่คุณเองประสบความสำเร็จอะไรสักอย่างหนึ่งแต่ว่าไอ้ความสำเร็จนั้นเนี่ยมันเหมือนกับแพนเอาออกมาหรือว่ามันฉายภาพที่คุณเองจะต้องเดินหน้าต่อแล้วตอนนี้ตัวคุณเองอาจจะรู้สึกว่ามีคำถามว่าเอ๊ะแล้วฉันจะ จะจะทำยังไงดีเพราะว่า บางอย่าง มันไม่เคยมีมาก่อนนะฮะจบมาใหม่ๆไม่เคยทำงานมาก่อน ตัดสินใจเดินหน้าในความสัมพันธ์เราก็ไม่รู้จักคนคนนี้มาก่อนเราก็เพิ่งรู้จักเขาเราก็เพิ่งเรียนรู้อะไรลักษณะนั้นหรือว่า บางคนอาจจะเขาเรียกอะไรเอ๊ะฉันเลิกออกจากความสัมพันธ์ฉันอยู่กับความสัมพันธ์นี้มาตั้งนานแล้วแล้วฉันจะอยู่คนเดียวยังไงการคุณจะใช้ชีวิตคนโสดยังไงหรือบางทีคนโสดก็แล้วแต่ที่เจอคนที่ถูกใจได้เจอความสัมพันธ์ที่ ที่ดีอ่ะดีอีกครั้งหนึ่ง ทำให้คุณเองต้องมานั่งขบคิดแล้วว่าเออฉันควรจะเดินความสัมพันธ์ไหนโดยเฉพาะคนที่ รู้สึกว่ามีมีความผิดพลาดในการตัดสินใจในอดีตมาเนี่ยเพราะฉะนั้น ครั้งนี้คุณเองจะทำอะไรให้มันดีขึ้นฉันจะต้องทำอะไรที่แตกต่างออกไปเพื่อให้ความสัมพันธ์นี้มันเดินหน้าไปเพราะฉะนั้นอย่างที่บอกว่าเดือนนี้เป็นเดือนที่สำคัญมากๆนะฮะ แล้วเราก็ผมจะพูดอยู่สองราศีแล้วกันที่น่าจะมีประเด็นสำคัญที่คุณเองควรควรจะสนใจราศีแรกเลยนะครับผม ก็คือราศีมีนนะฮะราศีมีนนี่คุณเองจะรู้สึกเปลี่ยนแปลงมากๆในเรื่องของอะไรครับชาวราศีมีนในเรื่องของการเงินของคุณนะครับเพราะว่าอะไรดีเพราะว่าพลูโตเนี่ยย้ายออกจากเรือนที่สิบเอ็ดของคุณ เข้าเรือนที่สิบสอง ของคุณเพราะฉะนั้นคุณเองอาจจะรู้สึกว่า มีการเปลี่ยนแปลงในเรื่องของเงินในเรื่องของคนสนิทชิดเชื้อเพื่อนนะครับ มีเกณฑ์ที่ตัวคุณเองอาจจะ สูญเสียเพื่อนเพราะเรื่องเงินหรือว่ามีเกณฑ์ที่ ได้เงินก็แล้วแต่ <laughs> บางทีหมอคะทำไมต้องพูดถึงด้านแง่ลบคือคือ ผมน่าจะบอกไปแล้วนะว่าดาวพลูโตจริงๆแล้วเนี่ย มีสภาพเป็นกลางนะ มีสภาพเป็นกลางไม่ได้แย่แล้วก็ไม่ได้ดีคือเป็นสภาพเป็นกลางมันขึ้นอยู่กับว่าดาวย่อยๆในตัวของคุณเนี่ย มันมีดาวอะไรที่ดึงพลังงานที่ดีมาของของดาวพลูโตหรือว่ามีดาวอะไรที่เหมือนกับส่งเกณฑ์ที่ มีผลลัพธ์ที่ไม่ค่อยดีนักในในดาวของคุณซึ่งจะแตกต่างแต่พลูโตเนี่ยมันในภาพหลักของมันคือมันจะต้องเปลี่ยนแปลงพูดง่ายๆว่ามันคือการเปลี่ยนแปลงหรือมันคือสิ่งที่จะต้องไปแล้วมันเป็นการเปลี่ยนแปลงที่แบบอาจจะไม่ได้เกิดขึ้นที่ตัวคุณแต่ว่ามันจะใช้ ลักษณะเขาเรียกว่าป่าล้อมเมืองก็คือเกิดขึ้นในสิ่งแวดล้อมของคุณอาจจะเกิดขึ้นในสิ่งแวดล้อมของเพื่อนของคุณญาติของคุณพ่อแม่ของคุณคนรักของคุณลูกน้องของคุณ ลูกของคุณนะครับผมหรือแม้กระทั่งเจ้านายบริษัทคือเป็นลักษณะง่ายๆว่าเป็นเป็นภาพ เขาเรียกอะไรดีเป็นสิ่งแวดล้อมอะแล้วก็ส่งผลกับตัวคุณในในภาพรวมในทางอ้อมไม่ใช่ทางตรงๆเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็อาจจะเป็นลักษณะที่หมอคะหนูไม่เห็นจับความเปลี่ยนแปลงอะไรที่ชัดเจนได้เลยนะ อาจจะเป็นเพราะว่าการเปลี่ยนแปลงนั้นเนี่ยมันเริ่มต้นที่สิ่งแวดล้อม จนกว่าสิ่งเหล่านั้นเนี่ยมันเปลี่ยนแล้วมันมีผลกระทบต่อคุณก็ต้องใช้เวลาสักระยะหนึ่งนะครับผมแต่สำหรับราศีที่ผมพูดไปนะคือราศีกุมเนี่ยเพราะว่าพลูโตย้ายเข้าที่เรือนที่หนึ่งพอเป็นเรือนที่หนึ่งปุ๊บมันหมายถึงตัวตนของคุณเพราะฉะนั้นมันมีอิทธิพลแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ มั่นใจนะครับโอเค อ่ะ ฉะนั้นผมรู้สึกว่าเดือนกุมภาเป็นเดือนที่ดีนะฮะเป็นเดือนที่แฝงไว้ด้วยความฉงนโอกาสแล้วก็ การเรียนรู้นะครับผมคุณเองจะได้ประสบความสำเร็จแต่หลังจากประสบความสำเร็จเนี่ยคุณเองจะต้องบอกว่าไงต่อมันเหมือนกับคุณเอง ปีนเขาคุณเองขึ้นเขาคุณเคยปีนเขาไหมผมเคยนะแต่ว่าเป็นเขา เขาเรียกอะไรเป็นเขาที่แบบมันไม่ได้ปีนยากเย็นอะไรภูหินร่องกล้าแบบนั้นนะผมก็ปีน ที่เป็นรอยต่อระหว่างจังหวัดพิษณุโลกนะกับจังหวัดเพชรบูรณ์นะครับก็ก็คือปีนปีนตรงนั้นไปภูหินร่องกล้าจริงๆขับรถไปมากกว่าปีนมากกว่าเสร็จแล้วมันก็เป็นถนนที่เชื่อมกันนะไปที่ภูทับเบิกตอนนั้นเนี่ยภูทับเบิกที่จังหวัดเพชรบูรณ์ใช่ไหมแทบจะยังไม่มีอะไรเลยนอกจาก ไร่ผักกาด นะแล้วก็มันมันมันบรรยากาศมันดีมากนะครับผมแต่หลังๆเนี่ยเท่าที่ผมเห็นแล้วเนี่ยมันมีพวกรีสอร์ทมีอะไรเข้าไปแล้วคนก็ขึ้นไปเยอะมาก ผมเคยไปตั้งแต่มันแบบตั้งแต่แบบมันยังไม่ popular นะครับโอเคเพราะว่าเพื่อนผมอ่ะเขาอยู่ที่จังหวัดพิษณุโลก <laughs> เขาเป็นคนพิษณุโลกพอผมไปเยี่ยมเขาเขาก็เลยพาไปเที่ยวตรงนั้น โอเคอ่ะวันนี้ก็นี่คือพลังงาน จักรวาลโดยรอบนะผมเชื่อว่าเดือนกุมภาพันธ์เป็นเดือนที่ดีขอให้คุณเนี่ยประสบความสำเร็จและขอให้คุณเองจัดการวางแผนชีวิตที่จะก้าวต่อไปหลังจากเดือนกุมภาพันธ์นี้ให้ประสบความสำเร็จนะครับผม วันนี้ก็ขอบคุณมากสำหรับการติดตามรับชมนะฮะฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของหมอปองนะครับผมสมาชิกได้ดูก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวเจอกันนะฮะใครต้องการปรึกษาส่วนตัวแอดไลน์หมอปอง M O R P O N G เก้าเก้าเก้า นะครับวันนี้ขอบคุณมากสำหรับการติดตามรับชมโชคดี เทวารักษ์